รายงานผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ครั้งที่ 1 1 เมษายน 2567 ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา นายวรวิทย์บุญภูล ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวานรนิวาสราษฎร์บำรุง อายุ 56 ปี ปัจจุบันเป็นข้าราชการ อันดับคศ3ขั้น 68,490 บาท ในครึ่งปีที่แล้วมา ไม่มีวันลากิจ ไม่มีวันลาป่วย ไม่ถูกลงโทษทางวินัย และไม่ถูกฟ้องคดีอาญา สรุปผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่แล้วมา ดังต่อไปนี้ 1. ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการสังเกตการสอน และสะท้อนผลการสอนร่วมกับครู ในกิจกรรมเปิดชั้นเรียนจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียนจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยง ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานในหน้าที่ ให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านงานวิชาการ มอบหมายรองผู้อำนวยการธนาชาติจันปุ่ม ช่วยกำกับดูแล ด้านการบริหารงานบุคคล มอบหมายรองผู้อำนวยการพิไลรัตน์พรหมวัง ช่วยกำกับดูแล และด้านงานบริหารทั่วไป มอบหมายรองผู้อำนวยการบาหยันภารเวศช่วยกำกับดูแล ด้านงานบริหารงบประมาณ ผู้อำนวยการกำกับดูแล และมอบหมายหัวหน้างาน หัวหน้าสายชั้น ครู ตามกรอบภาระงาน ตามหลักเกณฑ์และวิธีการกระจายอำนาจ โดยคำนึงถึงความรู้ความสามารถ ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ด้านการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดรูปแบบการบริหาร โรงเรียนอนุบาลวานรนิวาสราษฎร์บำรุง ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ภายใต้ AWN 3D Model A Active Learning and GPAS 5 Step เรียนดี ทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 W Wonderful and PLC สอนดี คุณภาพครู 5 สมรรถนะ 5C N Network and Participation บริหารดี โรงเรียนคุณภาพ 5G ร่วมกับการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ 3D 1 โรงเรียน 1 นวัตวิถี ผู้เรียนคุณภาพดี แผนการจัดการเรียนรู้ดี ครูสอนดี ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการประชุมสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ กับผู้เรียน ครู และคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้องในชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษา จัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา โรงเรียนอนุบาลวานรนิวาสราษฎร์บำรุง ปี 2567 ในวันที่ 4 เมษายน 2567 เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ สร้างห้องน้ำ จัดสร้างสนามเด็กเล่น และซุ้มเฉลิมพระเกียรติ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้การดำเนินการจัดการศึกษาแบบเชิงรุก Active Learning and GPAS 5 Step เพื่อเพิ่มสมรรถนะทางวิชาชีพของผู้บริหารสถานศึกษา เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรสถานศึกษา โดยได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ ประสบการณ์ในการเรียนรู้ จากครูที่มีความรู้ความสามารถ เกิดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning and GPAS 5 Step คิดอย่างเป็นระบบตามขั้นตอน ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการ เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับอื่น ๆ ได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในปีการศึกษา 2566 จำนวน 15 รางวัล และรองชนะเลิศจำนวน 21 รางวัล รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันในระดับประเทศ รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด ระดับจังหวัดสกลนคร ผลที่เกิดกับครู ได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จากภาคีเครือข่าย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ด้านสถานศึกษา มีผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาเป็นอันดับหนึ่ง และได้ยกระดับคุณภาพการศึกษา สู่1อำเภอ1โรงเรียนคุณภาพ ขณะนี้ยังรองงบประมาณ ในการดำเนินงานด้านโครงสร้างพื้นฐาน ห้องปฏิบัติการ หอประชุม ที่เสนอผ่านเขตพื้นที่การศึกษาแล้ว 2. งานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย สภาพบริบท สภาพปัญหา จากการศึกษาสภาพปัจจุบัน โรงเรียนอนุบาลวานรนิวาสราษฎร์บำรุง พบปัญหาการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย โดยผู้เรียนยังขาดความตระหนักรู้จำนวนหนึ่ง ครูต้องได้รับการพัฒนาในการจัดการเรียนการสอนแบบเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้เทคนิคการสอนแบบเชิงรุก Active Learning สอดคล้องกับจุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต 3 โรงเรียนแห่งความสุข ห้องเรียนแห่งความสุข สร้างผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพ ข้าพเจ้าจึงกำหนดประเด็นท้าทายที่ว่า ริเริ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้และสมรรถนะด้านวิชาการ ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อริเริ่มพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย ของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลวานรนิวาสราษฎร์บำรุง สู่ห้องเรียนคุณภาพ วิธีการดำเนินงานให้เหมาะสม จากการกำหนดประเด็นท้าทาย เรื่อง ริเริ่มพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้และสมรรถนะด้านวิชาการ ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อริเริ่มพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย ของโรงเรียนอนุบาลวานรนิวาสราษฎร์บำรุง ข้าพเจ้าบูรณาการใช้กระบวนการวงจรคุณภาพ PDCA ในการทำงาน ผลการดำเนินงาน เชิงปริมาณ ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 มีการขับเคลื่อนรูปแบบ การพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ ปีทองแห่งการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย ริเริ่มพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้และสมรรถนะด้านวิชาการ ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนทุกคน100%ได้รับการเรียนรู้แบบเชิงรุก ที่เน้นการปฏิบัติจริง Active Learning ผลที่เกิดกับครู ครู80%ได้รับการพัฒนาให้มีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้เทคนิคการสอนแบบเชิงรุก Active Learning ผลที่เกิดกับสถานศึกษา สถานศึกษาผ่านการประเมินห้องเรียนคุณภาพในระดับดีเยี่ยม เชิงคุณภาพ โรงเรียนอนุบาลวานรนิวาสราษฎร์บำรุง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่มีความรู้และสมรรถนะด้านวิชาการ ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีห้องเรียนคุณภาพ นักเรียนทุกคนอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย มีการบริหารงานวิชาการโรงเรียนคุณภาพ สู่ความเป็นเลิศ สร้างโอกาสทางการศึกษา ผ่านการประเมินห้องเรียนคุณภาพในระดับดีเยี่ยม ผู้เรียน เรียนดี มีความสุข เป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน